โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่บ่อ กระพงเก่งพานทอง สายซะแล้ววันนี้เกือบไม่ทัน อ่ะเปิดตัวกันอย่างนี้ง่ายๆเลยละ เก็บตกน้ำสอง เอาแล้วไม้ที่หนึ่ง ปึก ปึก เฮ้ย โห ตีไกลดีเว้ย
น้ำเย็นด้วย
น้ำเย็นเหรอ รอไฟเผาดิมั้ง
น้าใหญ่
ไม่ดีอะน้ำเย็นอะ น้ำเย็นไม่ดีอะ
น้ำเย็นนอนได้ดิ
โอเค เอายามาซะแล้ว ควานกันยังเงียบอยู่ครับ ยังเงียบอยู่ เก็บเรียงมา ขยับพี่ว่าโดนแล้วเฮ้ยเสียงลอกใครวะ อืม มีกองเชียร์ด้วย ตัวแรกฝั่งตรงข้าม ได้คนสุดท้ายมีรางวัลไหมเนี่ย ได้คนแรกยากไม่ทันละ เฮ้ยขยับมากันแล้วเลย แน่โยกมาหมดแล้ว
เอาปลายาง นะพี่ดอง ผมเอาปลายาง ผมจะเอาปลายาง
หืม อะไรนะ รอปักเลยเหรอ
กูเช้าเงี้ยวุ่นทุกทีอะครับเก็บตกกู
ลายเว้ย แต่แรกขามาเคาะนะ ไอ้เหี้ยตีขวางแล้วมั้งเพื่อน ตัวที่หนึ่งไปแล้ว เก็บตก สีหนุ่มฮะ เคาะแล้วสีหนุ่ม เฮ้ยเฮียอยู่นี่สัตว์ แม่งเออ ตั้งนานไม่แดกไอชิบหาย
ยังไม่โดนเบรกอีก
เออ สุดผมสุดปลายสายแล้ว เรานี่ก็กินเก่งกินยากเหลือเกินนะ แต่หลงมาโดนนะ วันนี้หยุดอ๋อหยุดพักร้อน วางแผนไว้เอานะ วางแผนไว้แล้ว
เหนื่อยเลยอะ
อืมพักพักร้อนได้เยอะไหม
ฮะ
พักร้อนได้เยอะไหม
สิบวัน
เหรอ เยอะเนี่ย
ปีเข้าปีเจ็ดแล้วเนี่ย พูดไวอยู่
อะไรนะ ใครมึงเหรอ มึงเก่ง <coughs> แต่มัวแต่คุยอยู่ มัวแต่คุยอยู่
มีแบทตัวใหญ่
กูบอกว่าตัวมันทีเด็ดทีเนี้ย แต่มันหาซื้อไม่มีแล้ว นมหยิบเพี้ยนเนี่ย เฮีย นมไหม
ถึงเลยวัวเต็มคอน่ะนะ
เฮียยอม ยอมที่ไหน ใครหรอกนะ <laughs> โอ้ย เก่งพานทองครับวันนี้ ตัวที่หนึ่งของผมน้ำสอง ฮะ ปลายางดิ ฝั่งนู้นกินปลายางเราก็ต้องตีปลายาง <laughs> เฮ้ยบอกขนาดนี้เลยเหรอ หลายเว้ย คุยขึ้นผมเต็มคอเลยครับทุกคน เป็นไงหนุ่มเชื่อกูยัง เฮ้ยเฮ้ย นี่เหรอ เฮ้ยลงไปละ
เฮ้ย กัดดีแบดเหรอ
เออทีเด็ดของผม
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเมื่อ ตอนนั้นหนุ่มจะได้เปิดแรกๆมันกัดไอ้ตัวเนี้ย
ใครอะ
อาจารย์เรียกว่ายังอ่ะถ่ายคู่ไปยัง
เฮ้ยได้ได้ไปยางเลยเหรอ
เอายังเลย
เฮ้ย
แจกวันนี้นะมัน
หลายว่ะเฮ้ย
ที เค ที เค เดี๋ยวบ่ายมีแจกของกัดยับต่อ
นี่นี่นี่แจกของด้วยครับนี่เจ้าของบอกครับ
นี
ถ่ายวิดีโออยู่
่
เฮ้ยยังไม่ได้เลือกเลยจาน
อาจารย์เลือกก่อน
มันติดมือมา
อาจารย์เลือกก่อน
นี่ครับ นี่สวยวะ
ถ่ายถ่ายถ่ายโลโก้ให้หน่อยจ้ะ
ดูครับ
ส่งมาเนาะ
นะฮะวันนี้มีเหยื่อแจกนะครับปลายางนาเต็ง เต็กเก๊กทั่วไทย เอเคของแจก
เต็มครับครับเต็มครับ หล่อครับ
ซี เอส เค
ปลาใหม่อาจารย์เดี๋ยวปลาใหม่หมดเลย
สวยสวย ปลาใหม่วะปลาใหม่สายสวยนะ
โลหนึ่งถึงโลสอง
เออสายสวย
กัดน้ำตาจะไหลวัดมี
ตัวที่สองแล้วครับ ตาขุดรอหน่อย ห่างหายเงียบมากจัดไปอะตัวที่สองของผม มิดข้อมิดข้อ มาแล้วครับตัวที่สอง แจกเหยื่อเหมือนเดิม กัดยับเหรอ
ใช่กัดยับครับ
กัดยับฮะ นี่น้าเก่ง
ครับครับ
น้าเก่งเจ้าของบ่อนะ เฮ้ยยืมโชว์เหยื่อ
อาจารย์ช่วยนะช่วยนะ
สองถุงแล้ว
เลยครับ
สองถุงแล้วบ่อเก่งพานทองสองถุงแล้ว
เย็นเจอกันเย็นเจอกัน
เก่งพานทอง
เดี๋ยวผมจะซื้อตัวนี้อยู่ที่เป็น
ไป นู่นเลยสัตว์
นี่ลองนี้ก่อน เฮ้ยเปลี่ยนแล้ว มึงมีของกูแล้ววะ
นี่มึงไม่มาขอริมยาง
นี่ริมนี้ริมกันเห็นปลาขึ้นอยู่ น้ำเย็นแล้วทุกคน
มันยาวกว่านี้แชมป์หางมันอ่ะ
เฮ้ย
กูเล่นกูเล่นเป็นฟุตเลยนะ
เฮ้ย
กินบอกเลยนะ ไปวัดข้างหน้ากันเลย วัดวัดป๊อปบินดีไง ถ้ามันกัดตัวบนวัดบินเลยกัดตัวล่างไม่ไม่ปิวอ่ะ มันหนักขึ้นน้ำเลยปลากระพงมันก็ขึ้นมาวะมันไม่ได้ออกมาขึ้นหายใจแต่ขึ้นมาแบบนี่ขาวแล้วพ่อถึงว่าแล้ว ไอ้ชักยากระโดดตามเลย น้ำไหลวะ สองเรา ไม่มีอาการนะ ให้บอลหนุ่มมันมีเนี่ยครับให้ปลาโปะห้าร้อยปีสองโลมั้ง อืมกูไม่ไปได้แล้ว ไม่มีอาการเลยวะเดี๋ยวมา น้ำมันดีแล้ว ฮะ อย่าปล่อยเขาดิพี่หายากอยู่เนี่ย ดูจากกระโปรงเยอะแล้ว อยากได้ปลาเหมือนกัน กินยากกว่านี้
สาเลวเก็บตกปลากระพงวันนี้ สองแต้มครับ เราอยู่ที่บ่อเก่งพานทอง นึกถึงปลากระพงต้องนึกถึงบ่อเก่งพานทองครับ วันนี้สายเลว อี พี นี้ลากันไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วย และนี่คือเจ้าของบ่อฮะ เก่งพานทองฮะติดต่อมาให้เดี๋ยวฝากลิงก์ด้านล่างนะครับแตะลิงก์ด้านล่างเลยเลยปลากระพงเก็บตกมีปลาซิงแล้วเราเจอกันใหม่ใน
ฝากด้วยนะครับ
อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับปั๊บ